NPR 115 ครับ รถปี สามสอง ครับ ภาษี หกแปด พร้อมใช้งาน เครื่องดีครับ คัสซีพอพอได้สวย เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ครับ